สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu D-Max All New ยี่สิบสาม ครับผมของรถอ่า Engineer Boy นะครับผม วันนี้ Engineer Boy มาใส่ท่อครับผม ใส่ด้านหน้าไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูว่า อ่า ใส่ด้านหลังจะใส่ได้ไหม เอ้า ใส่ได้นี่นะ ใส่ไปแล้วครับผม ใส่ได้ ถ้าเจอของเดิมนี่อาจจะใส่ไม่ได้นะ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับผมจะถอดท่อตัวโค้งๆนี้ออกไม่ได้ครับผม จะต้องใช้แม่แรงยก ยกตัวคัดซีขึ้นครับผม เพราะว่ามันติดกับ อ่าตัวเพลานะครับผม นี่ ท่อใบนี้ครับผม ก็เช็คเขย่าสั่นนะครับผม เช็คเขย่าสั่น ไม่มีอะไรหลวมไม่มีอะไรคลอนก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับผม เสียบเข้ารูยางสองรู ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับผม ก็ใส่ท่อหลังนะครับผม ก็ใส่ไม่ยากนะครับผม ยกขึ้นหนึ่งทีเป็นการเช็คนะครับผม เขย่าอีกสามทีเขย่าอีกสองที โอเคครับผม
จบงาน
มา จบงานนะครับผม รถ Engineer Boy นี่ก็ถือว่าใส่มาเป็นสิบท่อแล้วเนาะช่างลงเนาะเฮ้ย Engineer Boy เนาะอ่าเดี๋ยว Engineer Boy จะลองให้ฟังเสียงกันนะครับผมโอ้ควันดำแท้มันจะมีเสียงแบบว่า มันจะมีเสียงแบบว่าฟู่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 หน่อยๆนะอ่าโอ้ยเดิมเดิมเดิมๆนะครับผม Engineer Boy ไม่ได้แล้ว เดิมๆนะเนี่ย ไม่ได้แล้ว
เดิมเดิมเซ็งจัง
อินเตอร์ อินเตอร์ยังไม่มาเหรอ โอ้ยท่ออากาศก็ยังเดิมๆอยู่ โอ้ย รถเสียตู้นี่เขาเก็บเรียบเลยนะ ของแต่งเพียบ โอ้ยมีมานิดหน่อยพัดลมไฟฟ้า <laughs> เออ อย่างนี้ต้องอัปเกรดแล้ว อ่ะ ทีนี้ก็ Engineer Boy ใส่ท่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ พาชม อ่า ห้องเครื่อง Engineer Boy ครับผมก็ มีแต่งเพิ่มเติมก็คือเป็น อ่า พัดลมไฟฟ้านะครับผม เป็นพัดลมไฟฟ้า เอามาเอาอย่างนี้
โอ้ยพอแล้ว
นะครับผม อ๋อ อันนี้ท่อเดิมขายป่ะนี่
ขายขายครับขาย
อ่า ท่อนี้ยิงตรงนะครับผม อันนี้ท้ายออก
ไหนหมกไหนหมก
อันนี้หน้าเพลาหรือว่า
หน้าเผา
หน้าเพลาครับผม
เสียงนุ่ม
เสียงนุ่มๆนะครับผมจาก Engineer Boy นะครับผมก็ ตั้งแต่ อ่า เทอร์โบครับผม เทอร์โบ ลงมาต่อท่อนล่างแล้วก็ยิงยาวมาหน้าเพลาครับผม ก็ คันไหนสนใจครับผมสามารถ อ่า สอบถามได้ครับผม คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้ครับผม เดี๋ยว อ่า จะให้ อ่า Engineer Boy นะครับผม ส่งรายละเอียดไปให้ครับผมว่าสเปคเป็นอย่างไรนะครับผม อ๋อ เสร็จแล้วก็ต้องมีการ ขัดเช็ด ให้มันเงานะครับผม ก็ของ Engineer Boy นี่ก็จะต้อง อ่า ปรับปรุงอีกหลายอย่างเลยครับผม ทั้งหม้อน้ำ ท่ออินเตอร์นะครับผม หลายอย่างเลย รถแรงแต่หม้อกรองเดิมนี่ก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ Engineer Boy นะ อันนี้ต้องปรับปรุงนะ
นี่รถสายจอดด้วยเนี่ยดู ขึ้นมาแล้วเนี่ย
อย่าให้ขี้นก อย่าให้ขี้นกมาขี้ใส่เด้อสี มันกัดสีเด้อ นะ ท่านใดสนใจท่อ Engineer Boy ก็ คอมเมนต์ กันได้นะครับผม เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยว Engineer Boy จะเป็นผู้แจ้งรายละเอียดให้นะครับผม
พร้อมใส่พร้อมใส่
Engineer Boy ใส่ให้ด้วยนะครับผม ราคาไม่แพงครับผม